แกก็มา อีสานนี่กำลังสนุก <laughs> แม่
กำลังคึกเลยครับ
ก็ต้องเอามาพักไว้ด้วยแหละครับ เพราะว่ายังมันมีเกมกลางสัปดาห์นะครับที่รออยู่แล้วก็ต้องให้ธีรศิลป์เคาะด้วยเคาะสนิท
ยิงลูกนี้จมูกดีมากนะครับอิซานฟานี่
อ้าวตัดกลับมาอ๋อ ลูกนี้ยิงเข้าไปอ้าวเบนอาซูเบล นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดโอ้โหจังหวะเปิดของชนะเศษอีกแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ บีจี ตัดมาปุ๊บนี่โดนประตูที่สอง
โอ้โห
โอ้โห
แล้วลักษณะเดียวกันเลยนะครับ คือประตูที่ตีเสมอได้ก็ได้แบบนี้ครับแล้วลูกขึ้นนำสองหนึ่งของตราด เอฟซี นะก็มาแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเบนอาซูเบลครับ
เมื่อสักครู่นี้คิดว่าภาพช้า <laughs> ว่าย้อนย้อนไปประตูตีเสมอ โอ้ตัดไปอีกทีไม่ใช่ ลิดอร์โคเฮนครับเป็นเบนอาซูเบล โอ้โห มันเจาะทางนั้นด้วยแต่เดี๋ยวต้องมาดูครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นประตู
ดูครับบอลยาวตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมา แล้วจังหวะ speed มาตรงนี้แหละครับ เปิดโค้งนี่เต็มเท้าเลยครับจุดเดียวกันกับลิดอร์โคเฮนเลยครับ อย่างเช็คอยู่นะครับ
ได้ประตูครับ
ได้ครับ
โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ตราดแซงขึ้นนำนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับจากเบนอาซูเบล